มาเรียนรู้ เรื่อง ประโยชน์ของต้นไม้และโทษของการทำลายป่า
นี่คือต้นไม้ ต้นไม้แสนมีค่า ต้นไม้มีประโยชน์นานา กิ่งก้านใบช่วยให้ร่มเงา ลำต้นแข็งแรงทนทาน สัตว์และคนใช้สร้างบ้านรัง ลำต้นให้ดอกและผล เก็บกินอร่อยพวกเรา เก็บกินอร่อยพวกเรา นี่คือต้นไม้ ต้นไม้แสนมีค่า ต้นไม้มีประโยชน์นานา กิ่งก้านใบช่วยให้ร่มเงา ลำต้นแข็งแรงทนทาน สัตว์และคนใช้สร้างบ้านรัง ลำต้นให้ดอกและผล เก็บกินอร่อยพวกเรา เก็บกินอร่อยพวกเรา
สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูทัศน์และ
คุณครูมิ้ว
ในช่องครูทัศน์ channel อีกแล้วค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูทัศน์และคุณครูมิ้วจะพาเด็กมาเรียนรู้เรื่องอะไรคะ
วันนี้นะคะเป็นเรื่องสำคัญมากๆค่ะเด็กๆ คุณครูทั้งสองท่านจะพาเด็กมาเรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของต้นไม้ และโทษของการทำลายป่านี่เลย ประโยชน์ของต้นไม้มีอะไรบ้างคะคุณครูมิ้ว
ประโยชน์นะคะก็มีเยอะมาก เช่น ให้ร่มเงานะคะ ต้นไม้ก็เอามาสาต้นไม้ต้นใหญ่ค่ะสามารถนำมาทำเป็นบ้านเรือนได้ ก็แล้วก็ให้ผลผลิตให้ผลไม้ให้เราได้รับประทานค่ะ
อ่าประโยชน์ของต้นไม้นะคะ ต้นไม้ให้ความร่มรื่นกับพวกเรานะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลย ต้นไม้ ที่เป็นไม้ดอกก็จะช่วยให้เรา สดใสโลกของเราสดใสนะคะไม้ใบก็สามารถเป็นไม้ประดับให้เราด้วยนะคะส่วนไม้ผลนี่ก็เลย บอกอยู่แล้วว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้เราสามารถเก็บมารับประทานได้นะคะและที่สำคัญเรายังนำต้นไม้ไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อย่างอื่นไม่ว่าจะทำเป็นโต๊ะอ่าเป็นชุดรับแขก เป็นตู้ใส่เสื้อผ้า นะคะเป็นเก้าอี้ไว้นั่งอย่างนี้นะคะก็ถือว่าต้นไม้นี่ ให้ประโยชน์กับพวกเรามากมายเลยนะคะ ต้นไม้ให้ร่มเงา หรือว่าบางคนนะคะก็สามารถขายทำรายได้ได้ด้วยนะคะการปลูกต้นไม้ขายซึ่งช่วงนี้นิยมกันมากนะคะแล้วก็มีไม้ที่สร้างมูลค่าให้กับคนเราได้เยอะเลยนะคะและที่สำคัญต้นไม้ ยังทำให้การอุ้มน้ำได้ดีมากๆเลยค่ะคุณครู
ใช่
ถ้าขาดต้นไม้ไป พื้นดินก็จะแห้งแล้งนะคะเนี่ยวันนี้คือประโยชน์คร่าวๆเลยของต้นไม้เพราะฉะนั้นเด็กๆอย่าไปตัดต้นไม้นะลูกให้ช่วยกันดูแลบำรุงรักษาให้ดีๆเพื่อที่จะได้ให้ร่มเงาให้ผลผลิตกับพวกเรานะคะอ่าแล้วทีนี้โทษของการทำลายป่าไม้หรือว่าต้นไม้มีอะไรบ้างคะคุณครูมิ้ว
อ่าโทษนะคะ ถ้าเราตัดต้นไม้นะคะ หรือว่าไม่มีต้นไม้เลย ถ้าฝนตกนะคะก็จะทำให้น้ำท่วมได้นะคะ แล้วก็ พื้นดินนะคะ อาจจะทรุดตัว เพราะว่าไม่มีต้นไม้ เพราะว่ารากต้นไม้นะคะจะคอยอ่าดูดซับน้ำแล้วก็อุ้มพื้นดินไว้นะคะ
นี่เลยหลักๆเลยค่ะลูกอย่างยกตัวอย่างเวลาหน้าฝนหลายๆทุกในทุกๆปีเราจะได้ข่าวเลยว่าเออน้ำฝนตกฝนตกลงมาทำให้เกิดน้ำท่วมเกิดดินถล่มโคลนทับอันเนี้ยสาเหตุหลักๆเลยค่ะลูกเกี่ยวกับต้นไม้นี่แหละคนเราชอบไปตัดต้นไม้ชอบไปถางไปทำลายป่าพอฝนตกลงมาไม่มีรากมาอุ้มน้ำไว้ก็ทำให้เกิดอุทกภัย แล้วที่สำคัญถ้าตัดต้นไม้เยอะๆก็ทำให้ป่าโล่งเตียนเกิดความแห้งแล้งสัตว์ก็ไม่มีที่อยู่อาศัยอ่าต้นไม้นี่ป่าไม้นี่เป็นแหล่งที่อุดมสมบูรณ์นะคะมีสัตว์เล็กสัตว์น้อยนี่ไปอยู่อาศัยเป็นที่แหล่งอาหารให้กับคนเราด้วยนะคะคนเราก็สามารถเข้าไป ป่าไปเก็บเห็ดไปหาสัตว์เล็กๆน้อยๆมา รับประทานได้แต่ถ้าเราไปทำลายต้น ไม้ไม่ช่วยกันปลูกไม่ช่วยกันดูแล ก็จะทำให้เกิดภาวะแห้งแล้ง แล้วก็ภาวะน้ำท่วมดินโคลนถล่ม อันนี้คุณครูฝากไว้ให้เด็กๆเป็นข้อคิดเลยว่าเราควรช่วยกันปลูกต้นไม้และก็ดูแลต้นไม้ดูแลรักษาต้นไม้ของเราให้อยู่กับเราไปนานๆเพื่อที่เราจะได้มีอากาศที่บริสุทธิ์ด้วยโลกของเราก็จะน่าอยู่นะคะเด็กๆชมคลิปแล้วอย่าลืมออกกำลังกายตามที่คุณครูทั้งสองท่านได้พาขยับร่างกายแล้วทบทวนคำศัพท์ท้ายคลิปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
เด็กๆก็ได้เรียนรู้ประโยชน์ของต้นไม้และโทษของการทำลายป่าไปแล้วนะคะ ต่อไปเด็กๆต้องช่วยกันปลูกต้นไม้และดูแลนะคะ และต่อไปเรามาเรียนรู้คำศัพท์กันต่อเลยค่ะ
Forest, forest.
ป่าไม้ ป่าไม้
Tree, tree.
ต้นไม้ ต้นไม้
Benefit, benefit.
ประโยชน์ ประโยชน์
Destroy, destroy.
ทำลาย ทำลาย
เก่งมากค่ะเด็กๆ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย